สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมเมื่อกี้หลังจากที่ไปหาเซียนแหลมมาแล้วนะครับผมผีภู นะครับ ก็นึกขึ้นได้ว่ามีเซียนอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ฟากภูฝั่งนี้นะครับซึ่ง ท่านออกมาอยู่ที่นาที่นั่นของท่านแล้วครับผมนะอิจฉาครับพี่น้องครับเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วนะครับผมชอบนะครับบรรยากาศแบบนี้แหละ นะครับถ้ามีที่แบบนี้ผมก็จะมาอยู่แบบนี้นะครับเพราะว่าผมชอบบรรยากาศที่แบบว่าสงบเงียบนะครับไม่วุ่นวายนะครับนะนี่แหละ อิจฉามากๆนะครับโอ้เห็นน้องนกมาอยู่ด้วยแสดงว่า น่าจะยังไงไม่ทราบมานอนด้วยหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ติดภูครับพี่น้องครับ ผมก็เลยชอบนะครับตรงนี้ผมมานะ มาต่อเป็นประจำครับนี่ภูนะครับตรงนี้นะ นี่ภูเขา บ่อนี้เป็นบ่อเจ้างิ้วหลอดของผมนะครับผม <laughs> เนี่ยครับตัวที่ได้ตรงนี้นะครับเนาะงิ้วหลอดที่มดแดง นะครับจัดการไปแล้วนะครับผม <laughs> เห็นว่าเอานกมาไว้นาด้วยนะครับมานอนพักนอนอะไรที่นี่เลย ไม่รู้ว่าเอามากี่ตัว นะครับนี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเห็นแวบๆอยู่ทางนู้นแหละครับ เสียนกนุ่นเอ้ยมาแล้วครับผมโอ้โหอิจฉาจังเลยครับผมสบายมากเลยนะครับช่วงนี้เห็นว่ามีอาชีพเสริมนะครับมีอาชีพเสริมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกันครับนี่แหละครับผมเจ้าของเถียงนะครับผมนะอ้วกสวัสดีครับผมโอ้ยไม่เห็นหน้ากันนาน
สวัสดีครับ
เป็นยังไงตอนนี้เห็นว่ามาอยู่ที่ตรงนี้แล้ว
ครับ
บ้านนอนไม่ติดแล้วตอนนี้
นอนมาติดแล้วมาแต่สงกรานต์
มาตั้งแต่สงกรานต์แล้ว
สงกรานต์
โอ้โห
ออกมาแต่สงกรานต์
ครับ ช่วงนี้ยุ่ง ก็คือซื้ออะไรมาเลี้ยงนะอ้วก
ควาย
ซื้อควายครับพี่น้องครับ โอ้โหกี่ตัวนะอ้วก
ซื้อควาย ซื้อมา4 ตัวมาออกอีกตัวหนึ่งเป็น5
อ๋อออกลูกอีก
ออกลูกอีก
นะครับ
นั่น
นี่นะครับวันนี้ก็มาเจอตัวแล้วเห็นว่ามาอยู่เถียงนานอนตรงนี้เลยใช่ไหม
เขาเจ้า
นอนตรงนี้เลย
นอนตรงนี้เลย
ครับผม
อันเขาเจ้าถามขายให้ก็เลยซื้อ
ฮะ
เขาเจ้าถามขายให้ควายก็เลยซื้อ
อ๋อ
ควายราคา เกือบ200,000พุ่นอ่ะ
ครับ
ก็เลยซื้อตัวละ40,000แม่ลูก40,000กว่า
อ๋อแสดงว่าคนขายขาดทุนแน่ๆเลย
คนขายขาดทุน แต่มาอยู่กับผมเขาให้กำไรอยู่แสน <laughs> แต่ไม่ขาย
ต่อไปก็จะเป็นนายฮ้อยนะครับเป็นนายฮ้อยทมิฬแล้ว
มัน
นะ เป็นไงนะอ้วกนกแถวนี้เป็นไงตอนนี้คึกไหมเนี่ยใกล้ภูเลยเนี่ย
โอ้ ย
บ่อเจ้ายิ้วหลอดผมเลยเนี่ย
ติดด่างเขาเบิด
ฮะ
ติดด่างเขาใส่หุ่นเขาใส่หุ่นมันลงไปกินเขาหน้าแกง
อ๋อ
กินเขาแกง พยาขวาดกับพยาบาลมานั่นกกนั่นกกอาจารย์ใส่
ที่ผมได้เจ้ายิ้วหลอดอ่ะ
มดแดง มดแดง
ตอนนี้มีมดแดงแล้ว
มดแดงจอตาย
นกพระขอดเหรอ
มดแดงจอตายแล้ว
นกอาจารย์ใหญ่ผมนกอาจารย์ใหญ่ผมโดนมดแดงกัดเรียบร้อย
มันว่าไงเนาะ โอ้กูว่ากูเบิ่งดีแล้ววัน
โอ้อยากเห็นหน้าพ่อขอดตอนนั้นจังเลยครับ
ตัวผมเด้อเพิ่นย่านออกโงนว่า ว่านกอันกุดปูเตียด
โอ้
อันตะบันว่าเว้ย เสี้ยนบันว่าอย่าไปเสียว่าท่าน มดแดงลาวัน ผมเลยย่างไปมาอาจารย์ เห็นแต่ห้อยไม่เป็นเสี้ยม
มีแต่มดแดง
มีแต่มดแดง
ตัว
ตะบันได้ตัวนึงเมื่อนั้นตะบันใส่ไปกก
ดีแหละอีสานว่าเราว่าตัวไม่หวิดนะครับ ก็คือโกหกแล้วก็ยังเจออยู่นะครับ
มาวนนกเอานกตัวอยู่นี่ละ
ครับ
แต่ว่าจักเทียแล้ว
ได้ยัง
ตะบันได้
โอ้
ตะบันได้
เหยียบของตะบัน
ตะบันได้ผมก็ได้ตัวนึง
เห็นว่าน้าอ้วกตอนนี้คลองบริเวณตรงนี้แล้วนะครับคลองบริเวณตรงนี้แล้วตรงนี้เขียนชื่อไว้ทุกต้นแล้วนะครับน้าอ้วกน้าอ้วกไว้เลย
ตะบันว่าที่มาได้มือนี่ เลยว่ามันนกบ่มีนกบ่คึก
ครับ
นกมันติดด่างเขาเบิดหรอ
เขากลางตะข่าย กลางตะข่าย
มันไปกินเขาหน้าปังเขามามือละ20เนาะ
ครับ
มือละ20 30ป้า จักตัวดีบ่ดีมันก็เป็นเนาะ
ครับ เอาแล้วน้าอ้วกเป็นไงได้ไปดูไหม ได้ไปดูกับเขาไหม
บ่
เขาไปทำอะไรทีนี้กับข้าวใช่ไหม
เขาถอนคนขาย
อ๋อ
เสียดายเลย
โอ้โหบ่อนี้มันใช้ได้นะนี่นก
บ่อนี่แล้วมันเก่ง
ครับ
พูดเขาไปต้อพงเช้าเขาไปบนไต่หน้าพญพงแหมป้าแก่แหม
ครับ
มันลงไปกินเขาหน้าปังกันบ่เขาก็ไปดักไว้บานป้ามันขึ้นมาถือมันโอ้ย ผมว่าจะไปบอกอย่าไปเฮ็ดม่านว่าท่าน
ครับ แล้วทีนี้นะอ้วก
เขาว่า
ได้ไว้กี่ตัวตรงนี้บ่อนี้ตั้งตอนนี้ ต่อได้กี่ตัวแล้วตอนนี้
หกตัว7ตัว
อู้7ตัวแล้ว
7ตัวให้พระเยขอด2
ให้ตะขอด2
ตะขอด2ผมเอาไว้ตัวหนึ่ง แล้วให้ไอ้พอคู่พดอีกตัวหนึ่ง นอกนั้นปล่อย
อ๋อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ปล่อยทุ่มถูแต่นี่เมียผมปล่อยตรงนี้
ผมเห็นนกตัวหนึ่งเป็นนกต่อหรือว่ายังไงตัวนี้หรือว่ามีกี่ตัววันนี้ที่อยู่ตรงนี้เอาไว้กี่ตัวนี่
ตัวเดียว
นกต่อ
นกแอบ
นกฝึกบ่อไหนนี่บ่อนี้ไหม
นกบ่อนี้นะ
มาดูนะครับ
นกบ่อนี้
นี่แล้วที่ว่าเอาลงจากต้นไม้เมื่อกี้คือตัวนี้
ตัวนี้
เอาแล้วพวกเฉลยต่อได้อยู่ไหนล่ะทีนี้
เสียงเล็กแต่หอง
ไม่ ไอ้พวกต่อได้อยู่ในบ้าน อยู่ข้างในบ้านเหรอ
อยู่ในบ้านตัวหนึ่ง
โอ้
กับนกฝึก
ครับ โอ้โห อันนี้เป็นนก
เจ้างิ้วหลอด
เจ้างิ้วหลอดอีกแล้วครับ บ่อไหนนะ
บ่อนี้อะ
บ่อนี้ใช่ไหม
เออ
ได้ยังไงตัวนี้
เอาต่อเอาดิ
เออ มีซุ่มนะครับ มีซุ่มนะครับ เดี๋ยวดูก็ดูว่านกบ่อนี้นะครับ ดูตัวก่อน
แต่ว่ามันตัวเล็กว่ะ
บ่อนี้ใช่ไหม
เออ
ครับ นกบ่อนี้ส่วนมากจะตัวเล็กครับ
เอา มันเป็นนำตัว แต่ว่าเสียงมันฮ้องเด้
ครับ อย่างเช่นเจ้าเรดาร์ก็ตัวประมาณนี้ครับ ที่พ่อขอดมาแบ่งไปกับน้าอ้วก ตอนนั้น เอ้ย บ้านตรงข้ามน้าอ้วกอะ ตาอะไรใช่ไหม ผมจำชื่อไม่ได้
ตาจัน
ครับ ตัวนั้นก็นกตัวเล็กแบบนี้ เจ้างิ้วหลอดผมก็ตัวเล็กๆแบบนี้ ตัวนี้ได้ต้นไหนนี่น้าอ้วกได้ต้นไหน
ต้นอันนั้นนะ ต้นล่าม
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยู่ตรงโคกอยู่เนาะ ครับ มันก็ลงมาจากภูหมดแล้วครับนก ครับ นี่
แต่ว่าบ่อนี่ตัวน้อยว่ะ
ใช่ใช่ครับ นกบ่อนี้จะตัวเล็ก นี่ตัวที่สามนี่ ถ้าใช่ บ่อนี้ก็คือตัวที่สาม
คล้ายๆกันบ่
คล้ายๆกันไหม ตัวนี้จะคล้ายเจ้าเรดาร์ผม
เออ
ใช่ครับ จะไม่คล้ายเจ้างิ้วหลอดที่ผมต่อได้อยู่ต้นเนี้ย
เออ
นะ แต่ตัวนี้จะคล้ายเจ้าเรดาร์
เออ
นะครับ ลายเหมือนกันเลยกับเจ้าเรดาร์
เออ
นะครับ เป็นนกเสียงเล็กฮ้องๆ เลย
ฮ้อง
ครับ
คล้ายๆ
ได้เชลยกี่ตัวแล้วเนี่ยนกฝึกนี่
ตัวเดียว
ฮะ
ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว
เพิ่งต่อ เพิ่งฝึก
เพิ่งฝึกปีนี้ แล้วนกต่อเหลือไหมทีนี้
นกต่อก็มีแต่นกฝึก
อ๋อ นกต่อไปหมดแล้ว ขายหมดแล้ว
มันตาย
ว้า
แล้ว
<laughs> เพราะว่าอะไรครับ นี่แหละภาระนี่แหละ สี่ห้าตัวนี่แหละครับ ไม่มีเวลานี่
เออ
เออ โอ้โห อันนี้คือนกบ่อนี่นะครับ
บัดจังใด เจ้างิ้วหลอดนะครับ บัดยามมันเล่น มันยามเฮาเฝ้าอยู่ บัดบ่เขามันเล่นสู้กัน เผลอมาเอาควายไปล่ามกลับคืนไปบัดนี้ โอ้ย
ยังไง
เลี้ยวขึ้นไปเลย ตายบ่ ยังว่านกถืกอยู่คน เข็นนกคนของเขาถืก ฟางแต้มันแล้ว แล้วฟาด เลือดตกป๊อกมันเลี้ยวไป โอ้ย มันนกเจ้าของบ้าน
นึกว่านกเขาเหยียบ
เออ
แต่เหยี่ยวติด
เออ
ตรงนั้นเป็นเหยี่ยวติดนะครับ
มันป้อนขาเข้าไปไหม
ครับผม อันนี้นกบ่อเดียวกันเลยนะครับ โอ้ เสียดายไม่ได้เห็นเชลยตัวที่ได้อยู่ตรงนี้ นะอ้วก ตัวแบบเล็กๆอย่างนี้ไหม
เชลยมัน
ตัวที่เก็บไว้นี่ ที่ว่าได้หกเจ็ดตัวแล้วเหลือไว้แค่ตัวเดียวนี่ ตัวเล็กหรือตัวใหญ่นกตัวนี้ ที่เหลือไว้อะที่บ้านนะ เชลยตัวนี้นะ
เอาเชลยตัวนี้บ่เอาไว้
อ๋อ
เออ เอาเชลยตัวนั้นเชลยบักกันแต้ม
นั่นแหละ ตัวเล็กแบบนี้ไหม
ตัวใหญ่
โอ้ ตัวใหญ่กว่านี้อีก
เออ
โอ้โห
มันเป็นนกคารมตัวนั้น
ครับ อ๋อ เป็นนกคารม
มันคนละบ่อ
นี่แหละครับ โอ้ นะครับ มาได้เห็นบรรยากาศแล้ว จริงๆ
มันก็ แต่ว่ามันจักมันสิเก่งบ่เก่งดอกอาจารย์
ครับ จริงๆ เถียงนาตรงนี้ แต่ก่อนตรงนั้นเป็นเถียงนาไม่ใช่เหรอน้าอ้วก
เออ เถียงนา
ครับ ผมเคยมาต่อนก มาเข้ามาต่อตรงนี้แหละ แล้วก็มาพักอยู่ตรงนี้
เอารถแล่นเข้าจอด
ทีนี้เลยกลายเป็นคอกควายไปแล้ว
คอกควาย ครับ เฮ็ดจูจาหาแล่นเขาเจ้าถาม ครับ ขายให้ก็เลยซื้อ
อ๋อ ครับ ลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่น้าอ้วก ทั้งหมดเลย สี่ห้าตัวนี่ รวมเลยเบ็ดเสร็จ
ประมาณ 80,000
80,000
80,000
ก็จะยกเป็นสมบัติให้ผมทันที ขอบคุณมากครับน้าอ้วก ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ 80,000
ไม่ ยกให้ผมใช่ไหมนี่
<laughs> 80,000 กว่า อันนี้มันราคามันไม่ดี
เออ เอาโอเค
แกป่วย
ครับ อ๋อ คือไม่มีคนเลี้ยงมันก็เลยแบ่ง
ครับ เลยไปถามเขาเจ้า
ครับ ไหนล่ะ เมื่อกี้เนี่ยไปใส่ตรงไหน ไปวางเพนียดตรงไหนเมื่อกี้นก
พู้นตรงพุ้นละ นี่นะ ครับ ว่า โอ้ย
ก็เลยไม่ได้
เออ
เชลยวันนี้นกไม่ค่อยมี ติดตาข่ายหมดแล้ว
บักแต้มแม่ ครับ มันนี่แม่ มันเข้านี่แม่ มึงดู
อะไรอีกทีนี้
นี่แม่ เบิ่งดูเอา
ฮะ
อันที่นกเขาน่ะ มื้อนั้นมันเข้านี่แม่ มันเหยียบนี่แม่
ฮะ
นี่แม่ นี่ มันเจี๊ยกอยู่นี่ อันนี้ผมเพียดไว้ว่านี่มันมาแก่นี่แม่
คือยังไงนี่ ไม่เข้าใจ อันนี้คือยังไงนี่
แล้วแม่
เหยี่ยวเข้าตัวไหนนี่
นี่เข้าบังถึงที่แม่
แล้วตัวไหนล่ะที่โดนเหยี่ยวเข้า เจ้าแต้ม
เออ
อยู่ไหนล่ะเจ้าแต้มตัวนี้
มันตาย
ไปสวรรค์แล้ว เออ ไปหวันเรียบร้อย
เออ นี่ ตัวนี้ก็เพียดไว้เบิดนี่ มันเข้าบังนี่ มันแต่เตรียมสิเหยียบนี่เอา
โอ้
บังนี่ก็เพียดไปเบิดเบียเบิดนี่ จงบ่ไว้บังนี่
แล้วน้าอ้วกรู้ได้ยังไงว่ามันเข้าตรงนี้
โอ้ มันจับได้ไล่มันออกไหม
ฮะ
ได้ไล่ออกไหม
อ๋อ เห็นช่วงมันกำลังคุมนกอยู่ตรงนี้ ขาอยู่ตรงนี้พอดี
เออ มันป้อนเข้าหัวเขาบ่ได้ มันคุมอยู่นี่แหม
ไหนๆ ลองขึ้นเพนียดหน่อย เพนียดลั่นหรือยังตอนที่น้าอ้วกไปเห็นนี่
บ่ บ่ลั่น
อ๋อ เพนียดก็ไม่ลั่นอีก
เงือดเก่งแหม เพนียดบ่ลั่นแหม
ครับ แสดงว่าเหยี่ยวก็ไม่ได้
เหยี่ยวบ่ได้แล้ว
นกก็ตาย
นกก็ตาย
นี่ เข้าตำราเลยนะครับ เหยี่ยวไม่ได้ นกก็ตาย
มันจกนี่แหม นี่ จกนี่ นี่
ครับ ครับ
มันมีสามตาอยู่นี่ สาม ครับ สามสี่ตาบางนี่นะ
โอ้ แสดงว่า
บางนี่ผมเพียดบ่
ครับ ครับ
นี่มันเข้าบางนี่แหม
แสดงว่าน้าอ้วกนะ เวลาพรางเพนียดนี่คือไม่ได้พรางปิดมาตรงนี้เลย
บ่
แสดงว่าพรางมาประมาณนี้ แล้วเปิดไว้ตรงนี้
เปิดตรงนี้
ครับ มันก็เลยเข้าตรงนี้
เออ
ทำไมมันไม่เข้าตรงนี้ครับพี่น้องครับ
เออ
มันเห็นมันนึกว่าเป็นพวกอะไรนะ เถาวัลย์ พวกเครือไม้
เออ
มันกลัวมันติดครับ แล้วก็มันกลัวมันแบบว่าไล่ไม่ทัน มันเลยเห็นแค่ตรงเนี้ยครับ เป็นเหมือนว่าเป็นรูที่มันจะเข้าตีได้
นิดเดียวนึงนี่
ครับ นั่นแหละครับ
บางนี่ก็เพียดเบิดแล้วก็
ใช่ บัง ใช่ครับ ตรงนี้มันไม่เข้าอยู่แล้ว เหยี่ยวมันไม่เข้าตีนะครับ ฉะนั้นแล้วน้าอ้วกนี่เวลาพรางก็ต้อง พังมาให้เรียบตรงเนี้ยนะครับ ก็คือเปิดไว้เลยตรงเนี้ย เปิดหน้าไว้เลยนะครับ
แบบนิดเดียวเท่านี้นะ นี่ นี่
ครับ
นี่
แค่นี้เองใช่ไหมครับ
แค่นี้แหละ
นี่เหลือแค่นี้เอง มันลุมตรงนี้เลย ตรงนี้มันก็ไม่เข้า เห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่เข้าเพราะว่าอะไร
ลักษณะแบบนี้
หนึ่งก็คือเนี่ยตาข่ายมันสีสันอย่างเงี้ย
ตาข่ายมัน ครับ เข้ากันแล้ว มันบ่เห็นตาข่ายได้ผ่าๆ แต่ว่าเก่งเติบแล้ว
ครับ มันเห็นครับ มันเห็น มันสายตามันดีมาก นี่มันคิดว่าเป็นพวกเครือไม้หรืออะไรที่มันเข้าแล้วมันจะติด มันจะติดมันนะครับ มันเลยเข้าตรงนี้แทนเห็นไหมครับนี่ แค่นี้ช่องแค่นี้
เออ ทำนี่แล้ว
ครับ จบเลย
จบเลย
แล้วนกเป็นยังไง นกเจ็บตรงไหนไหม หรือว่าหัวใจวายตาย
สิแม่นคือใดบุอาจารย์ บ่บาดบ่หยัง
ไม่มีแผล
ไม่มีแผล แต่ว่าตีนนี่มันสิหยุม หยุม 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 หยุมช่วงขาเลียดออก
ครับ
ตีนมันแหย่เข้าได้ไปจั่งใดบุ
ก็มันอาจจะแหย่เข้าไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็รออยู่ไงนะ นก ถ้าเกิดบินไปฝั่งนั้นมันก็ไม่โดนไง พอมันบินมาทีนี้แหละ นกมันก็ดิ้นไปทั่ว มันก็โดนอ่ะ มันก็เป็นธรรมดา
บ่บาดบ่หยัง
ไม่ ที่ว่าเป็นแผลตรงขานะ
เออ มันจับ มันสิคอยเคลียร์ๆ ออกมา
ครับ ก็คือเห็นว่ามันอยู่มุมนี้เลย มุมทางซ้ายเพนียดนี่ ครับ โอ้โห
แต่ว่าเลือด เป็นฮอยเลือด เลือดนำนี่ เตียดนำนี่
มันดิ้นไง
มันดิ้น
ดิ้นไง
แต่ว่านกบ่บาด ไปเบิ่งแล้วนกบ่บาดจักหม่อง แต่ว่าเลือดไหลออกปากก็ถือ
โอ้ แสดงว่าแบบมันเล่นกันนานแล้วนี่ ผมว่านี่ เห็นกันแบบว่ามันแบบว่าดิ้นแบบนานเลย แบบ
เพราะว่าขามันก็เข้าบ่ได้แหม
ใช่ครับ
ขาเข้าบ่ได้นี่ ตายอยู่ซื่อนี่แหม
ครับ มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ เพราะว่านกมันหมดแรง มันก็ตกตรงเนี้ย จริงๆ พื้นตรงนี้ก็ต้อง
ตรงนี้ก็
ต้องมีนะครับ
ปิด
ปิดหรือยังนี่
ปิด
ไหนล่ะ ปิดยังไงทำไมมันโล่ง
เอา ตัวหนึ่งอีก
อ๋อ เพนียดอีก
เออ
อันหนึ่งอีก ไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่อันนี้
อันไหนล่ะ อยู่นี่ไหมล่ะ
เขายืมไป
เอา เขายืมไปแล้ว ให้ไปเลยเพราะว่ามันหมานเหยี่ยว
เอาเหยี่ยว <laughs> เหยี่ยวว่าสิไปเอาขึ้นมาอยู่ มันหมานฮอดนก
โอ้
เหยี่ยวนี่ถืกหลายเที่ยแล้ว
ครับ
นกกุดปูก็ได้หลายเที่ยแล้ว เหยี่ยวก็ได้หลายเที่ย
สรุปแล้วนกต่อที่ว่าไม่มีเล่นนกหมายว่า โดนไปเรียบร้อยนะครับ
นี่ปิดไว้จังซี่มันเข้าได้ เงือดเลยมาเบิ่ง
เพนียดจากที่ไหนล่ะนี่ ทำไมลายดีจังนี่ ฮะ เพนียดมาจากที่ไหนนี่
พ่อครูสุพจน์
โอ้
มันทำให้
โอ้ ไม้มงคล ใช่ไหม น้าอ้วก ครับ นี่ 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 โอ้ มาดูเพนียดนะครับ นี่ลืมดูเพนียดเลย พูดถึงเรื่องเหยี่ยวแล้วตกใจนะครับ นี่ เอ้า อันนี้ทำไว้อะไรนี่น้าอ้วกนี่ ช่องอะไรนี่
เฮ้ย
นี่ นี่ ทำไมตัดอย่างนั้น
เอ้ย ช่องเปิดนี่เด้
โอ้ เป็น
นี่เด้
เอานิ้วล้วงเข้าไปข้างใน
เออ
อ๋อ มันมีที่ล็อกด้วย
เออ ล็อก
ไหนลองทำใหม่ดิ
นี่ ล็อกตัวนี้เด้
ล็อกข้างล่าง
นั่น
เวลาจะเอาออกก็
เออ
ใช้นิ้ว ครับ ล้วงเข้าไปตรงนี้ แล้วก็กดลง
นี่ล้วงปั๊บ
ครับ
กลับมานี่ก็ล้วง
ครับผม ครับผม โอเคครับ ก็
มันล้วงงามดอก
ต้องระมัดระวังครับพี่น้องครับ เหยี่ยวนี่คือศัตรูตัวฉกาจนะครับ ของนกเขาเลย ทั้งฉลาดนะครับ และเข้าจู่โจมอย่างรวดเร็ว รับรองเราไม่ทันแน่นอนนะครับ เราเห็นปุ๊บเราไปไล่ก่อนเลยครับ เหยี่ยวนกเขาเนี่ยอันตรายมาก อย่าให้มันว่ามันอยู่ไกล มันอยู่ไกล จริงๆ แล้วมันเล็งระยะแล้วครับ มันเล็งระยะแล้วครับนะ ช่วงมันเล็งแหละท่านรีบไล่เลยนะครับ
โอ้ย
อย่าให้ว่ามันลงนะครับ ถ้ามันลงนี่คือมันเข้าถึงตัวนกเลยนะครับ อันตรายมากนะครับ อันตรายมากๆ เลย
เร็วเลย
ใช่ครับ เร็วครับ เมื่อเห็นแล้วไล่ทันทีครับ อย่าปล่อยไว้นานนะครับ ไม่งั้นจะเป็นแบบน้าอ้วกนี่แหละครับผม
เผลอแม่บ่เห็นเด้
นั่นแหละ นั่นแหละครับ ระมัดระวังนะครับผม เอาละพี่น้องครับ วันนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมน้าอ้วกนะครับ ท่านมาอยู่ที่นาตรงนี้แล้วก็อิจฉาครับ ได้แต่อิจฉาอย่างเดียวครับ ดูครับ โอ้โห มีเปลใต้ต้นอันนี้เย็นสบายอีกนะครับ โอ้ นะครับ สุดยอดความอิสระนะครับ ความ
ปีใหม่
สบายใจ
เออ ปีใหม่กันว่าสิเฮ็ดใหม่
ปีใหม่
ห้องน้ำ จะมากิน ห้องน้ำห้องหยังบ่ทันเฮ็ดอยู่
ปีใหม่จะมากินต้มไก่อยู่นี่
ครับ ครับ
โอเคเนาะน้าอ้วกเนาะ
ไม่สิเฮ็ดมานี่
ครับผมก็เช่นเคยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆ ที่มีสาระนะครับ มาฝากพี่น้องเช่นเคย สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมกับน้าอ้วกนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมมาเยี่ยมมาต่อนกแล้วก็มากินข้าวตรงนี้เนาะน้าอ้วกเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมไปก่อนครับน้าอ้วก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ